ทัวร์อันดับแรกเราจะลงฝั่งคลองก่อนนะคะ ในแผนที่เรา
อืม
ก็คือนี่เราจะขีดตรงกลางคือต้นไม้เป็นร่องตรงกลาง แล้วเราก็หาจุดต่ำสุด เช่น อันนี้จุดต่ำสุดของมันคือ เก้าสิบแปดจุดเก้า จริงๆอันนี้ก็ต่ำแหละ แต่ว่าเอานี้ดีกว่า จริงๆอันนี้ต่ำกว่าไม่เป็นไรเอานี้แหละ
เนาะเออจบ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 
ใช่แล้วเสร็จแล้วเราก็ให้พื้นที่เราอ่ะ มันเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรห่างออกไป ศูนย์จุดสอง อ่ะ
อืม
เออ ก็คืออันนี้ใช่ไหมแล้วก็เอา เก้าสิบแปดจุดเก้า บวก ศูนย์จุดสอง ก็จะได้เป็นอะไร
เก้าเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
เออ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ contour เนี่ย ระหว่างจุดสองจุด เช่นแบบอันนี้ใช่ไหม เก้าสิบแปดจุดเก้า กับ เก้าสิบเก้าจุดห้า ไอ้ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง มัน มันมาได้ แล้วก็มาอย่างนี้
มันอยู่อยู่ระหว่างกลางหมุดสองอันนี้ใช่ไหมก็เลยผ่านตรงกลางได้อ่ะ
ใช่ เอออันนี้ เช่น อันนี้ก็ผ่านได้ อันนี้ก็ผ่านได้ นี่ จุดสองจุดตรงนี้ก็ผ่านได้ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็บอกทีละสองทีละสองไปจนถึงเส้นสุดท้ายที่แบบว่า ไอ้เส้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า ใช่ไหม มันมาตรงนี้ปุ๊บเนาะ อันนี้มันตัดนี้ได้ แล้วมันก็อ้อม เพราะว่ามันเกิน เก้าสิบเก้าจุดห้า ก็อ้อมไปเลย อันนี้ก็มาได้ เพราะว่ามันอยู่ระหว่าง เก้าสิบเก้าจุดแปด กับเก้า กับ หนึ่งร้อยสอง ก็มาได้ มานี่ แล้วก็อ้อมเส้นนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง เข้าหน้านี่ ปุ๊บปุ๊บ ใช่ แล้วมันก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้
มันจะสิ้นสุดทางเพื่อนด้วยไปต้อง
เออ แล้วมันจะสิ้นสุดทางเพื่อนเลย เสร็จแล้วไอ้นี่มันจะเป็นเนินละ ก็คือ คือเราเอาเส้นเนินเลย เนินเรามันจะแบบ ไอ้อะไรนะ หนึ่งร้อย เดี๋ยวก่อนนะ ลบก่อน เออ นั่นแหละ มันก็จะเป็นเนิน เนินก็คือเอาจุดอะไรนะ ต่ำสุดเหรอ จริงๆก็บวกไปแล้วแหละ ศูนย์จุดสอง อ่ะ มันก็จะได้หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วเราก็ขีดไป ก็คืออันนี้มัน มันเราไม่ได้ ไม่ได้สำรวจก็เลยเขียนเป็นพื้นที่ พื้นที่นอกเขตสำรวจ ก็เลยมาสุดนี่เลย ก็ลากมา เสร็จแล้วก็บวกไปเป็น ศูนย์จุดสาม ไอ้นี่ก็คือนอก นอกเส้นหมดเลย
คือกูเข้ากับใครไม่รู้อะไร
เออแค่นี้แหละเสร็จแล้วเราก็มาทำสนาม สนามก็คือเริ่มจากจุด A ของเราก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ เสร็จแล้วก็อ้อมมา ปึ๊บ เพราะว่าไอ้นี่มันผ่านไม่ได้ มันเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า ใช่ไหม มันก็ต้องอ้อมไป นี่ นี่ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้า คือเราดู ดูหมุดเอา ก็อ้อมไป อันนี้ อันนี้ นี่มันอ้อมไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นหนึ่งร้อย แต่นี่มัน เก้าสิบเก้าจุดเก้า มัน มันหนึ่งร้อยมันอยู่ตรงเนี้ย ก็ ก็ผ่านนี้เอา เออ
เออไปต้องงงอะกูว่า
<laughs> เสร็จแล้วก็มาทำเนินต่อ
เหี้ยอะไรวะ
เนินก็คือ เออ ยังไงนะ เดี๋ยวนะ เนินนี้น่าจะดูเส้นที่แบบต่ำสุดของเราอะเช่นอันนี้เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวค่อยไปดู
ก็คือเส้นเนินมาปุ๊บ มาดูว่ามันผ่าน ผ่านต้นไม้ได้ไหม ผ่านไม่ได้ก็คือมานี่ นี่ มันดู elevate elevate นั่นอะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็บวกอีก ศูนย์จุดสอง ก็ผ่านไป เป็นนี้เลย ไปเรื่อยๆ ใช่ ประมาณนี้